สามปุ่มของสมองผู้ชายที่ห้ามกดเด็ดขาด ถ้าเผลอไปกดรักจะพังทันที สวัสดีครับบุรพสอนจิตรักสายดำ ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ และคุณมี research ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งของโลกครับ mission ครูครับ ให้ทุกคู่สมหวังในความรัก ปุ่มแรกนะครับคือปุ่มฉันไม่ดีพอนะครับคือปุ่มฉันไม่ดีพอ inadequate trigger นะครับ นะการที่เราไปเผลอไปปุ่มไปกดปุ่มที่ทำให้เขารู้สึกว่าแฟนคุณไม่ดีพอสำหรับคุณครับจะทำให้เขารู้สึกว่าเออคุณไปเผลอทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่เก่งพอ เขาไม่ดีพอ เขาไม่ใช่ผู้ชายที่คุณต้องการ โครงสร้างของสมองของเขาจะถูกกระตุ้นนะครับสมอง amygdala ถ้าคุณตามครูหลายๆเอ่อหลายครูก็คุณจะรู้ว่าสมองตัวนี้เป็นตัวที่ตัดสินนะครับเอ่อเป็นตัวที่ตัดสินสมองทุกตัวนะครับสมอง amygdala คือสมองระแวดระวังภัยนะครับเนี่ยครับเอ่อถ้าคุณไปเผลอกดปุ่มฉันไม่ดีพอนะ inadequate trigger แบบแก้ที่ครูเอ่อเผลอไปเอ่อไปผมครูครูกดปุ่มนะครับในสมองของคุณผลไม้แบบแกนะนะครับว่าคุณไม่ดีพอ คุณจะรู้สึกโกรธครูทันทีเลย แล้วคุณก็จะปิดเลยนะครับแล้วคุณจะกดแล้วคุณจะต่อต้านคุณจะต่อต้านคุณทันทีครูทันทีเลย ทั้งทั้งที่ข้อมูลที่ครูให้มันเป็นประโยชน์กับคุณ แต่คุณก็จะไม่ฟังคุณเข้าใจยังครับดังนั้นมันไม่เกี่ยวกับว่าคุณพูดอะไรคุณทำดีอะไรเขาแต่คุณต้องรู้ว่าปุ่มไหนในสมองที่ต้องกด ปุ่มไหนห้ามกดนะครับนะดังนั้นนะครับปุ่มแรกที่นะครับในสมองผู้ชายที่ห้ามกด คือปุ่มฉันไม่ดีพอ in in inadequate นะครับเอ่อ trigger นะครับทำให้รู้สึกไม่เก่งพอไม่ดีพอ ไม่ใช่ผู้ชายที่คุณต้องการนะครับโครงสร้างสมองที่ถูกกระตุ้นคือสมอง amygdala เนี่ยสมองที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณคือภัยอันตรายนี่นะครับเนี่ยพอครูว่าคุณปุ๊บคุณคุณจะรู้สึกว่าครูเป็นภัยอันตรายทันทีครูก็คุณจะต่อต้านทันครูเลยนะครับคุณจะเตะครูออกจากเอ่อจากจากจากสมองคุณเลยนะครับพังพังใช่ปุ่มปุ่มนี้ผู้ชายก็กดก็พังครับนะผู้ชายกดผู้หญิงก็พังเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับนะปุ่มนี้นะครับทั้งทั้งสองเพศนะครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อคุณไปกดปุ่มนี้ว่าฉันไม่ดีพอสมอง amygdala เป็นศูนย์ภัยคุกคามนะครับเอ่อมันใหญ่ที่สุดเพราะมันเป็นสมองที่ปกป้องชีวิตนะครับดังนั้นมันมีอำนาจมากที่สุด มันจะตีความว่าคุณคือภัยอันตรายนี่คุณเคยเห็นครูมันเห็นคุณเป็นภัยอันตรายเห็นไหมเป็น threat เอ่อเป็น threat เอ่อ threat นะครับเออเป็น threat เออนะครับสมองจะตีความว่านะครับเอ่อคุณคือภัยคุกคามสมองส่วนนี้จะเปิดทันทีนะครับปกป้องทันทีเลยว่าคุณคือภัยคุกคาม ทันทีที่คุณไปกดสมองปุ่มนี้ สมองจะตีความว่าศักดิ์ศรีของผู้ชายถูกโจมตีนะครับเมื่อไหร่คุณไปไปกดปุ่มนี้นะครับว่าแฟนคุณไม่ดีพอนะสมองผู้ชายจะถูกโจมตีทันทีนะครับระบบ flight นะครับระบบ fight or flight นะครับ or freeze ทำงานทันที คือเขาจะเลือกเลยว่าเขาจะต่อสู้หรือเขาจะหนี มีสองอย่างนะครับนะพอคุณไปกระตุกนะครับ สมองตัวเนี้ยมันมีหน้าที่นะครับ คุณเนเน่สวัสดีครับ มันมีหน้าที่ต่อสู้หรือไม่ก็หนี เพราะมันเห็นว่าภัยอันตราย ครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณไปเผลอกดปุ่มนี้นะเขาจะเห็นคุณเป็นภัยอันตรายทันที รักคุณพังทันที นะแค่แค่แค่เผลอกดครับตัวอย่างที่กดปุ่มนี้เช่นผู้ชายคนอื่นเขาทำได้ดีกว่านี้อีกนะ <laughs> นี่นะคุณไปเผลอกดแล้วนะคุณไปเผลอกดปุ่มฉันไม่ดีพอแล้วนะครับทำให้สมองเอ่อศูนย์ภัยอันตรายศูนย์คุกคามศูนย์ภัยคุกคามของสมองผู้ชายเปิดทันทีนะครับพอคุณพูดคำนี้ผู้ชายคนอื่นเขาทำได้ดีกว่านี้นะ เขาจะศูนย์ภัยคุกคามเปิดทันทีและสมองจะตีความว่าถูกโจมตีนะครับพังพินาศถูกต้อง <laughs> เจ๊งเจ๊ง <laughs> เจ๊งเลยนะนะถ้าเป็นร้านค้าเจ๊งนะครับนะแค่นี้แค่นี้เองทำไม่ได้เหรอ <laughs> เจ๊ง <laughs> นะครับทำไม นะทำไมถึงไม่เหมือนผู้ชายคนก่อนของฉันเลยโอ้โหโคตรเจ๊งอันนี้เจ๊ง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 ไม่เจ๊งธรรมดา super double โคตรเจ๊ง <laughs> นะครับนะดังนั้นนะครับพอคุณพูดสามสามสามอย่างนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในในสมองเขา อยู่กับผู้หญิงคนนี้แล้วเท่ากับฉันรู้สึกไม่พอนะครับไม่เก่งและโดนลดค่าผลลัพธ์เขาจะเริ่มเงียบเขาจะไม่อยากพยายามและความใกล้ชิดทางอารมณ์หายไปถาวรเขาจะไม่มีทางมีเรื่องบนเตียงกับคุณอีก <laughs> นะครับนะโอเคนะนะครับดังนั้นนี่คือปุ่มแรกนะครับนี่คือปุ่มแรกที่คุณห้ามกดนะนะครับนะเอ่อทั้งหมดมีเก้าปุ่มนะครับไปทบทวนในคอร์สนะครับเอ่อ Dark Male Brain นะครับ จิตวิทยามืดผู้หญิงนะคุมสมองผู้ชายในเจ็ดวันผู้ชายก็อยากได้ใช่ป่ะถ้าถ้าอยากได้ก็ทักมานะเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูทำคอร์สให้นะครับเดี๋ยวจบอันนี้นะใกล้แล้วนะครับนะเข้าใจยังปุ่มแรกนะครับ แค่นี้ทำไมต้องให้บอกเออนี่แหละนะใช่คุณภูริชาแค่นี้ทำไมถึงให้บอกเนี่ยแหละคุณไปกดแล้วนะครับแล้วคุณก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมเขาเริ่มไม่สนใจคุณแล้วนะครับเขาเริ่มไม่อินเขาเริ่มเงียบเขาไม่พยายามแล้วนะครับความใกล้ชิดทางอารมณ์หายแล้วนะครับนะดังนั้นวิธีแก้นะครับคือเปลี่ยนจากโจมตีตัวตนเป็นยอมรับความพยายาม นะโจมตีตัวตนเป็นยอมรับความพยายามนี่คุณครูครูใจดีคุณมากไปวะเนี่ยครูบอกวิธีแก้คุณด้วย ไม่ใช่แค่บอกว่าห้ามทำนะครับแก้ไงให้บอกว่าทำไมถึงไม่ดูแลฉันเอ่อแทนที่จะบอกว่าทำไมไม่ดูแลฉันดีกว่านี้นะครับให้บอกว่าฉันรู้ว่าคุณพยายามนะแต่บางจุดฉันก็อยาก รู้สึก ใกล้คุณมากกว่านี้ ฉัน ฉันรู้ว่าคุณพยายามนะแต่บางจุดฉันก็อยากให้คุณนะฉันก็อยากรู้สึกใกล้คุณมากกว่านี้นะครับสมองเขาจะแปลว่าฉันยังเป็นผู้ชายที่มีคุณค่าและยังพัฒนาได้ซึ่งในคอร์สครูจะมีเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้คุณเลยนะว่า คำพูดไหนที่ต้องพูด <laughs> นะครับพูดยังไงนะครับคุณสามารถนะครับ copy เอาไปใช้ได้เลยนะครับในคอร์สนะครับในคอร์ส Dark Male Brain นะครับตอนนี้ยังตอนนี้ยังเป็นเอ่อเอ่อเป็นเป็นพารา เป็นพารา Early Bird อยู่นะ เก้าเก้าศูนย์ นะครับ เป็นพารา Early Bird อยู่นะครับ เก้าเก้าศูนย์ นะ พาราเต็ม แปดเก้าเก้าศูนย์ นะครับ พาราเต็ม แปดเก้าเก้าศูนย์ นะ นะครับ Dark Male Brain ครับ จิตวิทยามืดผู้หญิงคุมสมองผู้ชายใน เจ็ด วัน ใครสนใจไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์พิมพ์เลข สิบสาม ได้เลยนะครับ หรือทักทางข้อความนะนะครับอ่ะปุ่มที่สองนะครับ คือปุ่มถูกควบคุม ถูกบังคับครับ ปุ่มถูกควบคุม ปุ่มถูกบังคับ มันมี เก้า ปุ่มที่คุณห้ามกดนะครับ ปุ่มที่สองนะนะครับ autonomy threat นะครับทำให้เขารู้สึกว่าไม่มีอิสระนะครับ ห้ามกดเด็ดขาดนะครับ ห้ามกดเด็ดขาด ผู้ชายไม่ถูกควบคุมโครงสร้างสมองที่ถูกกระตุ้น prefrontal cortex นะครับ สมองส่วนหน้าเป็นสมองเอ่อเป็นสมองตรรกะเหตุผล จะรู้สึกว่าโดนกดดันนะครับ พอคุณไปกดปุ่มเนี้ย ปุ่มควบคุม ปุ่มบังคับ เธออย่าทำแบบนั้นนะเธอต้องทำแบบนั้น เธอต้องทำแบบนี้นะนะครับ ห้ามเด็ดขาด เพราะคุณไปปุ่มกดปุ่มนะครับ autonomy threat ครับ ซึ่งนะครับอยู่ในสมอง prefrontal cortex นะครับ สมองตรรกะเหตุผลเนี่ยครับถูกกดดัน สมองจะรับรู้ว่าอิสระ อิสรภาพถูกจำกัด จะเปิดระบบต่อต้าน <laughs> คุณรู้ไหมเนี่ย คุณรู้การทำงานของสมองไหมเนี่ยนะครับนะคุณอยากบริหารความสัมพันธ์น่ะคุณรู้ไหมสมองคิดยังไง รู้ไหมหรือจะคิดว่าเอ้ยความรักเป็นเรื่องของหัวใจครูอย่ามาโวยวายนะครูเพ้อเจ้อหัวใจอะไรเนี่ย คุณไปเรียนตำราไหนเนี่ยนะเรียนประเทศเขมรหรือเปล่าหัวใจมีหน้าที่อะไรครับ สูบฉีดเลือด หัวใจมีหน้าที่สูบฉีดเลือด มีหน้าที่รักใครไหมไม่มี <laughs> เรียนเขมรมาเนี่ย <laughs> นะสแกมเมอร์ชัดๆนะครับ ความรักเป็นเรื่องของหัวใจคือถือสมองตรงไหนนะนะครับ แสดงว่าจบจากเขมรนะเพราะความรักเป็นเรื่องของอารมณ์ เป็นเรื่องของความคิด เรื่องของอารมณ์ความคิดมาจากไหนครับ สมองครับ มาเรื่องมาเป็นเรื่องของอะไรสารเคมีในสมอง เซลล์เส้นประสาทสมอง autonomy autonomy ของสมอง สมองแต่ละส่วนคิดยังไง มีการทำงานยังไง ปกป้องยังไง แล้วต้องแก้ยังไง รู้ไหมเนี่ยนะครับ หรือเอ้ยเรื่องของหัวใจก็ไปอยู่เขมรเหมือนเดิมนะ <laughs> นะครับ ดังนั้นนะนะครับ ถ้าคุณไปเผลอกดปุ่ม ถูกควบคุมถูกบังคับครับ จะทำให้รู้สึกว่าไม่มีอิสระสมอง prefrontal cortex จะเปิดระบบต่อต้านทันที psychological reactions เปิดทันที ระบบต่อต้านต่อต้านคุณเลยนะครับ เหมือนเขมรยิงมานะครับ ต่อต้านทันทีครับ ตัวอย่างที่คุณจะไปกดปุ่มนี้ ถ้ารักฉันต้องทำแบบนี้นะ <laughs> ถ้ารักฉันต้องอย่างนี้นะ ห้ามไปกับเพื่อนนะ <laughs> นะเพื่อนเขาเป็นเพื่อนเขาก่อนคบคุณอีก คุณคือใครอะไปห้ามเขาอะคุณถามนิดนึง เพื่อนเขาเป็นเพื่อนกับเขามาก่อนคุณอีก คุณเพิ่งเข้ามาในชีวิตเขากี่วัน ห้ามคบเพื่อน บ้าปะเนี่ย <laughs> นะคิดว่าตัวเองเป็นใครเนี่ย เป็นเจ้าหญิงเหรอ <laughs> นางฟ้าลงมาจุติเหรอนะนะครับ อุจจาระคุณหอมเหรอ คุณไม่แปรงฟันปากคุณหอมเหรอไม่เหม็นเหรอ คุณคิดว่าคุณเลิศเลอเหรอ <laughs> ไม่มีใครก็สนใจคุณหรอก <laughs> นะทำไมไม่รายงานฉันทุกเรื่องคุณคือใคร <laughs> ทำไมก็ต้องรายงาน <laughs> นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวของเขานะครับคือ ฉันเอ่อเตรียมปิดกิจการได้เลยใช่ ผู้ประกอบการถ้ามีพวกนี้เตรียมปิดกิจการได้เลยนะครับใช่นะเตรียมเจ๊งนะครับ นะสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวของเขาถ้าคุณพูดพวกนี้นะฉันกำลังถูกบงการไม่ได้เลือกเอง ครับผลลัพธ์เขาจะเริ่มโกหกเล็กๆแล้ว ก็คุณบังคับเขาให้เขาโกหก นะครับเห็นไหมคนเปลี่ยนเพราะคุณ นะครับถ้าคุณเอาคนที่ใช่เข้ามานะ เขาเปลี่ยนเพราะใครเพราะคุณ เพราะคุณอะ เมื่อก่อนก็ดีทำไมถึงเขาเปลี่ยนคุณนั่นแหละ <laughs> ถ้าแน่ใจว่านั่นคือตัวจริงเขานะ <laughs> ถ้าคุณพิสูจน์แล้วนะนะครับเพราะใหม่ๆทุกคนมันก็ใส่หน้ากากหาคุณคุณต้องมีวิธีเปิดหน้ากากมันนะก่อนที่เราเขาเข้ามาคบนะให้เห็นตัวจริงก่อน นะครับค่อยเอาเข้ามานะอันนี้สอนในคอร์ส Dark Soulmate เอ่อหาคนที่ใช่แบบไม่สุ่มสี่สุ่มห้านะครับซึ่งครูใช้คอร์สนี้แล้วก็ได้แฟนเป็นนางเอกหนังนะครับเป็นเจ้าของโรงงานนะนะครับ ผลลัพธ์นะถ้าคุณเผลอปลดกลุ่มนี้นะเขาจะเริ่มโกหกเล็กๆเขาจะเริ่มปิดมีความลับแหละปิดบางเรื่องสุดท้ายถอยออกมาเพื่อหายใจ นะครับสุดท้ายถอยออกมาเพื่อหายใจเพราะคุณไปกดปุ่มผิดวิธีแก้ให้สมองเขารู้สึกว่าเขาเลือกเอง จำไว้นะครับพ่อแม่คุณอ่ะเลี้ยงคุณมาเขายังบังคับคุณไม่ได้เลยแล้วคุณคือใครคุณถึง มีคุณถึง คุณเรียกไงคุณถึงคิดว่า คุณสามารถบงการบงการชีวิตคนอื่นได้ คุณคือใคร วิเศษเป็นผู้วิเศษมาจากไหน นะครับคุณถึงคิดว่าคุณจะไปบังคับบงการคนอื่นชีวิตคนอื่นได้ นะครับพ่อแม่คุณเลี้ยงคุณมามีบุญคุณใหญ่หลวงคุณยังไม่เชื่อเขาเลย นะครับแล้วคุณเอาสมองส่วนไหนคุณไม่ได้คิดคือถ้าใช้สมองมันจะคิดมันจะไม่มีทางคิดแบบนี้ครูว่าคุณไม่ได้ใช้สมองคิด <laughs> ถ้าคุณคิดว่าคุณจะบังคับนะครับให้คนอื่นทำตามคุณนะครับนะบังคับตัวเองยังไม่ได้ถูกต้องคุณหลักการเราบังคับตัวเองไม่ให้หิวดินะครับครูว่าคุณใช้ข้อศอกไม่ข้อศอกซ้ายก็ข้อศอกขวาในในการคิดนะคิดว่าจะไปบังคับเขา <laughs> นะครับนะ การที่คุณทำแบบนี้ นะครับวิธีแก้นะทำให้สมองเขารู้สึกเลือกเองเปลี่ยนคำสั่ง เปลี่ยนคำสั่ง ให้เป็นพื้นที่ตัดสินใจโอ้สอนแพงไปเว้ย <laughs> ไปเรียนต่อในคอร์สไหม <laughs> นะในคอร์สลึกกว่านี้อีกนะครับอันนี้มีแค่สามปุ่มนะในคอร์สมีปุ่มปุ่มต้องห้ามเก้าปุ่มแล้วมีปุ่มต้องกด กดปุ๊บดีทันทีเลยกดปุ๊บคุมสมองได้ทันทีเลยเออนะมันไหมนะครับนะ เปลี่ยนคำสั่งนะนะครับนี่นะยังยังนะครับยัง Early Bird นะเก้าเก้าศูนย์นะครับนะพาราเต็มแปดเก้าเก้าศูนย์นะสิบสอง อี พี สอนกว่าหกชั่วโมงนะครับเอ่อไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์พิมพ์เลขสิบสามตัวเดียวนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์พิมพ์เลขสามตัวเดียวนะหรือทักทางข้อความนะครับถ้าแฟนให้เลือกคบเพื่อนหนูเลือกคบแฟนค่ะอืม ถ้าแฟนให้เลิกให้แฟนให้เลิกคบเพื่อนหนูเลือกคบแฟน <laughs> ก็นะนะเพื่อนเราให้มีมาก่อนคุณอีกคุณคือใครเนี่ย <laughs> นะครับดังนั้นนะคุณบูมหากภาพหลังเลิกกันพังมากภาพจึงง้อแรงเอ่ออันนี้มีมีโอกาสเสมอครับคุณถ้าคุณยังมีลมหายใจนะครับมีโอกาสแน่นอนนะนะครับตบตีกันคุณไม่เห็นนะนะครับที่ออกข่าวขนาดตบกันบ้านกระจายนะครับนะบางบางคู่นะครับทำร้ายร่างกายกันนะมันก็ยังกลับมาได้เลยนะครับแต่คุณต้องมีจิตวิทยานะครับอันนี้ต้องไปปรึกษาเพิ่มเติมนะไปเอ่อปรึกษาเพิ่มเติมได้ฟรีนะครับปรึกษาเบื้องต้นได้ฟรีนะไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์นะครับไปที่บ้านเกี่ยวนะนะครับโอเคเอาวิธีแก้เดี๋ยวไม่จบนะเพราะครูจะมาไปด้วยเดี๋ยวครูจะไปสอนต่อในคอร์สนะครับ อี พี แปดแล้วนะครับเอ่อ ยังพลาเอ่อยังยัง early bird นะเก้าเก้าศูนย์นะครับวิธีแก้ให้สมองเขารู้สึกว่าเขาเลือกเองเปลี่ยนคำสั่งเป็นพื้นที่ตัดสินใจถ้าเกิดเอ่อเช่นนะเมื่อก่อนเนี้ยก่อนที่คุณนะครับคุณก่อนเอ่อก่อนที่คุณจะเป็นคนฉลาดที่รู้ว่าต้องชนะด้วยจิตวิทยาที่เหนือกว่านะตอนนี้คุณเป็นคนธรรมดาอยู่นะครับที่คิดเองทำเองแล้วก็พังนะคุณจะบอกเขาว่าคุณต้องกลับบ้านเร็วนะนะครับอันนี้เป็นการกดปุ่มต้องห้ามแล้วนะครับกดปุ่มทำให้ความสัมพันธ์คุณพังนะครับแต่คุณจะบอกว่าพอคุณเป็นคนฉลาดนะลงเรียนจิตวิทยานะครับ คุณจะพูดว่าฉันรู้สึกสบายใจมากขึ้นเวลาคุณกลับเร็วแต่คุณตัดสินใจได้นะ ให้เขาตัดสินใจแต่เราหลีดเขาแล้ว นะฉันรู้สึกสบายใจมากขึ้นเวลาคุณกลับเร็วแต่ถ้าแต่คุณตัดสินใจได้นะแค่นี้ไม่ต้องไปบอกมันต้องกลับไปแล้วก็ไม่นะครับนะไม่ต้องนะครับนะ ดังนั้นนะครับ นะ พอคุณพูดแบบนี้สมองเขาจะแปลว่าฉันมีอิสระนะครับฉันมีอิสระและฉันอยากเลือกเธอเองนะครับฉันมีอิสระและฉันอยากเลือกเธอเองสมองจะผูกพันแรงที่สุดเมื่อเขาเลือกไม่ใช่ถูกบังคับจำไว้ สมองจะผูกพันแรงที่สุด เมื่อเขารู้สึกว่าเขาเลือกไม่ใช่ถูกบังคับเหมือนคุณอะนะครับถ้าคุณเลือกอะไรอะแม้ว่าคนอื่นบอกไม่ดีกูว่าดีเพราะกูเลือก ไม่ใช่โดนบังคับ ถ้าบังคับดียังไงคุณก็ไม่คิดว่าไม่ดี เข้าใจยังสมองคุณก็ทำงานแบบนี้ นะครับ โอ้ยี่สิบสองนาทีอะจริงๆจะมาแค่ยี่สิบนาทีอะนะครับมาก็เอาให้จบแล้วกันนะปุ่มที่สามปุ่มอารมณ์ท่วมดราม่าไม่จบ emotional flooding สมองผู้ชายเกลียดที่สุด ผู้หญิงดราม่า สมองผู้ชายกลัวที่สุดกลัวที่จะเสียที่สุด มีผู้หญิงหนึ่งชนิดที่ผู้ชายกลัวที่จะเสียไปที่สุดคุณรู้ไหม ผู้หญิงที่คุมอารมณ์ตัวเองได้นิ่ง ผู้หญิงที่คุม อารมณ์ตัวเองได้เป็นผู้หญิงที่นิ่ง นะครับ แต่ไม่ใช่เฉยชานะ <laughs> ไม่ใช่นิ่งแบบไม่นะ นะครับ แต่ นะ นิ่งนะครับ คุมตัวเองได้ไม่ดราม่าแต่จัดการด้วยจิตวิทยา จัดการด้วยจิตวิทยา ผู้ชายโคตรกลัว ผู้ชายโคตรกลัวผู้หญิงที่นิ่ง เพราะผู้ชายไม่รู้สมองผู้ชายจะจะ error มันคิดอะไรวะ มันรักฉันเปล่าวะ มันมันมันจะเอาไงกู สมองจะเข้าจะ error โคตรสุดๆ แต่ถ้าคุณดราม่าเขารู้เลยอ๋อกูเหนือ เพราะกูมีอิทธิพลต่อความรู้สึกมึง จำไว้ ถ้าคุณดราม่า เรียกร้องความสนใจนี่นี่งานนี่ สมองผู้ชายจะรู้ทันทีอ๋อฉันเหนือ เพราะไม่ฉันทำอะไรก็แล้วแต่แต่มันทำให้คุณ มันมีอิทธิพลต่อความรู้สึกคุณ แสดงว่ากูเหนือ แต่ถ้าเกิดเขาทำนู่นนี่นั่น คุณนิ่ง นะครับ คุณนิ่ง นะไม่ตอบโต้แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเต็มที่มีความสุข ที่สุด นะยิ่งไม่มียิ่งยิ่งมันหายกูยิ่งมีความสุขมากขึ้น ผู้ชายจะโคตร error เขาจัดการคุณไม่ได้ไงเขาควบคุมคุณไม่ได้ นะครับ นั่นแหละเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายกลัวที่สุด ไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบงองแงเงี้ยแม่นั้นเด็กๆเด็กอนุบาลสองโคตรอะนะอยากได้ลงลงไปนอนดิ้นเงี้เงี้เงี้ไร้สาระโคตรเลย นะแล้วเขาเห็นคุณมีค่าได้ไงดังนั้น ปุ่มที่สามที่ห้ามกดโอ้ยยาวยาวยาวยี่ห้าแล้วเดี๋ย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 วอย่าอย่าออกนอกทัศ นะครูอยากจะอธิบายให้เข้าใจไงอารมณ์ท่วมบวกดราม่าไม่จบ emotional flooding พูดซ้ำย้ำดึงอดีต ขยายอารมณ์ไม่หยุด โครงสร้างสมองที่ถูกกระตุ้น amygdala สมอง ป้องกันภัย รับอารมณ์เกินพิกัด <laughs> นะเห็นคุณเป็นภัยอันตรายทันที prefrontal cortex สมองเหตุผลปิดชั่วคราว เพราะกูวิเคราะห์ไม่ออกแล้ว <laughs> มึงดราม่าแล้วเกิน <laughs> กูปิดเลย เพราะมัน overload นะครับ สมองมีหน้าที่ปกป้องตัวเอง อะไรที่คิดเยอะๆไป overload ปิดเลย ไม่คิด นะครับนะสมองเหตุผลก็เลยไม่ทำงานนะสมองรับอารมณ์เกินพิกัดนะครับ ก็จะตีความว่าคุณคือภัยอันตราย นะครับ สมองจะเข้าเข้าสู่โหมดหนีอารมณ์ ปิดปัว ตั้งกำแพงเลย นะครับ ตัวอย่างที่กดปุ่มนี้ขุดเรื่องเก่าซ้ำๆคุณเป็นนักโบราณคดีเหรอ นะครับแม่งขุดอยู่นั่นแหละนะนักขุดเหรอ <laughs> นะอาชีพนักโบราณคดีเหรอ <laughs> โคตรขุดอ่ะพูดต่อเนื่องยาวโดยไม่หยุด นะไม่เคยเอ่อที่เอ่ออะไรนะคุณไปอยู่ที่อื่นเน่ยเขาไม่ให้คุณพูดไง ทำงานที่ทำงานเขาไม่ให้คุณพูดเหรอกลับบ้านพูดแม่งยาวไม่หยุดอ่ะ สมองผู้ชายมันคิดตรรกะเหตุผลเนี่ยคุณต้องรู้ว่าสมองผู้ชายมันคิดไง สมองผู้หญิงคิดไง สมองผู้ชายใช้ซีกซ้าย สมองผู้หญิงใช้ซีกขวาทำงานไม่เหมือนกันเลยนะครับ ดังนั้นคุณต้องรู้นะสมองก็ทำงานไงคุณถึงจะคุมก็ได้นะครับ ใช้น้ำเสียงตำหนิขนาดอารมณ์แรงโอ้โห prefrontal cortex นะครับ amygdala นะสมองด้วยลำใครนะกูยังไม่ได้เนี่ยที่ครูว่าคุณผลไม้เมื่อกี้ นะครูพูดดังเหมือนตะโกนเหมือนด่านะไม่ว่าครูจะพูดถูกขนาดไหน คุณจะปิดหมดเลย <laughs> เพราะสมองได้ยินน้ำเสียงสมองได้ยินน้ำเสียงก่อนอันนี้ความรักในคอร์สอีกแล้ว <laughs> ไม่เกี่ยวกับข้อความนะ ได้ยินน้ำเสียงก่อนถ้าน้ำเสียงนะครับมีลักษณะจู่โจมมันปิดทันทีภัยอันตรายไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็แล้วแต่แม่งฟังไม่ได้แล้วมันไม่ฟังเลย <laughs> มันเห็นคุณเป็นภัยอันตรายเข้าใจยังไงนี่คือการทำงานของสมองนะครับดังนั้นความไม่รู้สำคัญกว่าความรู้เสมอนะครับความรู้สำคัญความรู้เสมอนะครับนะสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวเขาอารมณ์นี้หนักเกินไปฉันรับไม่ไหวผลลัพธ์เขาไม่ฟังคุณละแม้แต่อยู่ต่อหน้าแบบเมื่อกี้ <laughs> นะครูอธิเอ่อครูโชว์ให้ฟังเลยนะปิดหูปิดใจนะเชื่อมโยงคุณกับความเครียดเห็นหน้าคุณเครียดกูเดินหนี <laughs> กูไม่เอาเขียนข้อความคุณกูไม่อ่านเครียดความเครียดนะครับตีคุณเป็นความเครียดสมองจำคุณเป็นความเครียดสมองจำเป็นภาพสมองจำเป็นความรู้สึกนะครับวิธีแก้ low emotional load technique พูดน้อยแต่ตรงจุดและเว้นจังหวะนี่ผู้หญิงที่ผู้ชายกลัวที่สุดคือผู้หญิงที่พูดน้อย ตรงจุด และเว้นจังหวะ คุณว่ามีน้อยไหมผู้หญิงส่วนใหญ่ดราม่า นะครับนะแต่ ผู้หญิง ที่ เอ่อที่พูดน้อย หายาก <laughs> คุมอารมณ์ได้หายาก นั่นแหละ ถึงจะมีคุณค่า นะ พูดน้อยตรงจุดและเว้นจังหวะนะสมมติที่ผ่านมาถ้าเกิดคุณว่าคุณทำแบบนี้ตลอดฉันเหนื่อยมากรู้ไหม ครับห้ามพูดให้พูดว่าเรื่องเนี้ย นะทำให้ฉันรู้สึกห่างคุณนะ เราเรื่องนี้ทำให้ฉันรู้สึกห่างคุณห่างจากคุณเราค่อยๆคุยกันตอนเย็นได้ไหมยังไม่คุยตอนนั้นทันที นะครับรออารมณ์ดีก่อน นะสมองเขาจะแปลว่าอารมณ์นี้ปลอดภัยฉันยังอยู่ได้นะครับสรุปแกนลึกผู้ชายไม่หนีหนีความรัก ผู้ชายไม่ได้หนีความรักบ้าเหรอมีใครหนีความรักแล้วเขาจะคบคุณทำไม <laughs> เขาไม่ได้หนีความแต่เขาหนีสามสิ่งสามสิ่งนี้สามสิ่งสามสิ่งนี้ในสมอง <laughs> จริงๆมีเก้าสิ่งนะครับในคอร์สนะคือความรู้สึกไร้ค่าความรู้สึกถูกควบคุมและปุ่มอารมณ์ที่ท่วมจนรับไม่ไหวดราม่า ถ้าคุณหยุดกดเก้าปุ่มในในคอร์สนี้นะสมองเขาจะเปิดกับคุณ จะผูกกับคุณและจะอยู่กับคุณโดยไม่ต้องรั้ง <laughs> ไม่ต้องไปถามว่าเออหนูจะนัดเขากินข้าวได้ไหมโอ้โห <laughs> ไร้สาระมาก <laughs> นะแบรนด์เนมที่ไหนวะแม่งไปนั่งชวนลูกค้านะครับไร้สาระมากนะครับถ้าเกิดใครนะครับอยากนะเอ่ออยากจะนะครับอยากจะให้ผู้ชายคนไหนนะครับให้คุณคลั่ง นะครับแบบให้คลั่งคุณแบบควบคุมไม่ได้อยากให้ผู้ชายที่ชอบเงียบ หายไปและอ่านไม่ตอบกลับมาสนใจคุณอีกครั้งครับอยากให้นะครับ ผู้ชายทุ่มเทกับคุณนะครับแต่ตอนนี้เขาเฉยอะนะคุณอยากเปลี่ยนนะครับอยากให้ผู้ชายพลิกเกมนะครับให้เขายอมศิโรราบอยากให้คุณพลิกเกมนะนะครับและให้เขายอมศิโรราบกับคุณนะครับครูกำลังเปิดคอร์สอยู่นะครับเอ่อ Dark Brain Mastery นะคือจิตวิทยาผู้หญิงมืดคุมสมองผู้ชายใน เจ็ด วันนะครับทำไม เจ็ด วันถึงทงส่งพลังขนาดนี้ เพราะคอร์สนี้ออกแบบตามโครงสร้างของสมองผู้ชายจริงๆนะครับ คุณจะได้เรียนรู้ปุ่มอารมณ์ที่ควบคุมพฤติกรรมครับปุ่มไหนต้องกด ปุ่มไหนห้ามกด เก้า ปุ่มต้องกด เก้า ปุ่มห้ามกดนะครับฮอร์โมนนะครับวิธีกระตุ้นฮอร์โมนที่ผลักเขาให้ติดคุณครับกลไกฝังลึกที่ทำให้เขาตามคุณแบบถอนตัวไม่ได้ คุณจะได้รู้สิ่งที่ผู้ชายไม่เคยบอก สิ่งที่เขาคิดแต่ไม่พูด สิ่งที่ผู้ชายกลัวที่สุดเมื่อเจอผู้หญิงแบบคุณครับหลังเรียนนะครับ คุณจะทำได้ทันทีนะครับ คือทำให้เขาคิดถึงคุณแบบทรมานนะครับทำให้เขาอยากคุยอยากทักอยากเจอทำให้เขายอมแม้คุณไม่ได้ขอ คุณจะกลายเป็นศูนย์กลางในสมองของเขา คุณจะพลิกจากผู้ตามเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งที่เขาขาดไม่ได้ เนื้อหา สิบสอง อี พี นะครับแบบเข้มข้นนะนะครับ มากกว่า หก ชั่วโมงนะนะครับเอ่อคุณจะได้รู้นะครับ ถอดรหัสสมองผู้ชาย แกะสมองมาเป็นส่วนๆเลยนะครับมันทำงานไงทำงานไง ปุ่มไหนต้องกดปุ่มไหนห้ามนะครับ เทคนิคการปั่นอารมณ์ให้เขาคิดถึงคุณทั้งวัน Dark Female Energy ชั้นสูงนะครับ Advanced นะครับ วิธีวางเกมให้เขาตามคุณโดยไม่รู้ตัว วิธีสร้างความกลัวเสียคุณจนเขายอมทุกอย่าง เทคนิคการกระตุ้นสารเคมีในสมองที่ทำให้เขาคลั่งและผูกพันกับคุณนะครับเหมาะกับคนที่อยากให้ผู้ชายไล่ตามนะครับคนที่อยากกลับมามีอำนาจในความสัมพันธ์ คนที่อยากเล่นเกมแบบเหนือกว่า คนที่อยากเปลี่ยนผู้ชายเฉยให้เป็นผู้ชายคลั่งโปรโมชั่นเปิดคอร์สรอบนี้เท่านั้นครับลงวันนี้นะจะได้คู่มือนะครับโบนัสนะจะได้คู่มือกลยุทธ์ครับมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรีนะครับจำนวนจำกัดนะครับ วันนี้นะครับคุณพร้อมจะเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายลืมไม่ได้หรือยังนะครับถ้าพร้อมนะครับลงตอนนี้เลยนะครับยังเป็น Early Bird นะนะครับพาราเต็ม แปดพันเก้าร้อย นะครับลงวันนี้ยัง เก้าเก้าศูนย์ นะครับ เก้าเก้าศูนย์ นะนะครับเอ่อใครอยากได้สิทธิ์นี้นะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแต่ลิงก์พิมพ์เลข สิบสาม ตัวเดียว หรือไปที่ทางข้อความพิมพ์เลข สิบสาม ตัวเดียวนะครับพิมพ์เลขสามตัวเดียวนะครับถ้าคุณพร้อมเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายลืมไม่ได้นะนะครับไปคุมสมองเขาซะภายใน เจ็ด วันโอเคนะครับนะโคตรดีอ่ะเขาเนี่ยนะครับโคตรดีเลยนะครับโอเคนะงั้นเดี๋ยวเราเจอกันนะครับในไลฟ์หน้านะขอบคุณทุกคนนะครับแล้วถ้าเกิดผู้ชายอยากคุมสมองผู้หญิงนะทักกูมานะถ้ามีมากพอนะครับเดี๋ยวครูจะเปิดคอร์ส แกะสมองผู้หญิง <laughs> ทำงานไม่เหมือนกันนะครับมั่นดีนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ